ที่หนึ่งนี่ ที่หนึ่งอีกลงต่ำลงไปอีกนาทีหนึ่ง
ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องของบ่าวเชียงคานทุกคนครับผม มื้อนี้คือเก่าคือเดิมครับบ่าวเชียงคานมื้อนี้ก็สิมาแล่นว่าวครับพี่น้อง ล่มวีวีมื้อนี้ครับ
ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่2แล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยมาแล่นว่าวครับพี่น้อง
ว่าวลูกครึ่งว่าววงเดือน
ว่าววงเดือนครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งในการว่าขึ้นบ่ครับ มาเบิ่งพร้อมครับพี่น้อง เดี๋ยวสิลอง ปล่อยเบิ่งจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งในการครับว่าสิขึ้นบ่ จวดจ่าเลยมื้อนี้บ่าวเชียงคานพามาแล่นว่าวคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เอ้ยจวดจ่าเลยครับ
<laughs> สวัสดีครับตัวจริงตัวแท้เนาะ
ตัวจริงตัวแท้แล้วพี่น้องมื้อนี้
<laughs> ขึ้นให้มันขึ้นจวดจาดเลยเนาะ
จ่าเลยครับ
ยอดครับพี่น้องครับบรรยากาศ
ลมดีครับมื้อนี้อากาศดี เบิ่งเบากับเบาสิกับเบาสิขาดเด้อครับ เบาบ่ค่อยของคน บ่ค่อยของครับพี่น้อง
โอ้บ่าวเชียงคานเคยเฮ็ดให้ว่าวนี่งามเด้
ค่อยของเนาะพี่น้องผมเลยบ่ของครับ ติดแข็ง
โอ้สวยงามแฮงสวยงามหลายๆ อยู่ข้างหลังเด้อ มันอยู่ข้างหลัง เออ โอ้ลมกำลังมาเลย เอาเลยบอกคนเลยบอกเลย บอกคนปล่อยเลย ลมกำลังมา
พอละ เออ
หนึ่งสองเอา
เออ พอยัง
ดึงให้สุดเลยมั้ง รอลมเลยให้ปล่อยทีเดียวขึ้นเลย ต้องไปมัดไว้ก่อน โอ้ยแห้งดี ให้ลมๆซะก่อนเด้อ ยับไปอีกบอกมันแล่นยับไปพุ่นอีก ยับไปอีกยับไปอีกยับไปอีก ถอยไปพุ่นอีกถอยไปอีก อย่าท่านยับไปพุ่นอีกยับไปพุ่นอีก เมาเมาเมา มาเจอขั้น มามามาเอามาเอามาเอา โอ้ยกำลังงามนี่ เอาที่หน่อย
มัดไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง เสียงธนูดังเท่านั้นเลย บรรยากาศยามแรงๆครับ ขึ้นสั้นแห้งไหมโอ้แน่นอนเลย สั้นเลยพี่น้อง เอา ตอนนี้ก็สิปล่อยเสือขึ้นไปอีกครับเพราะเสือมันสั่นเนาะ ขึ้นดีโอ้สุดยอดเลยครับ สู้เข้าไปไกลเนาะ เอา ชัดเจนเลยวันนี้ ขึ้นงามครับพี่น้องนิ่งเลยนิ่งเป็นนิ่งเลย เสียงธนูก็ดังดี วันนี้มาเบิ่งวาวกับ บ่าวเชียงคานครับพี่น้อง ขึ้นดี นิ่งเป็นนิ่งเลยครับ บรรยากาศดีแห้งลมวีวีเลย วาวคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะวันนี้มาเล่นวาว FC บ่าวเชียงคานกะมาเบิ่งวาวด้วยกันครับ มาเล่นวาวกับบ่าวเชียงคานเนาะ ลมวีวีขึ้นดีครับ แน่นอนเลย ขึ้นนิ่งเลยหอดแจ้งมาเด้อมื้อนี้ ปล่อยว่าวต้อนรับปีใหม่ครับ วันนี้ก็วันที่ 2 ครับ ของมกราเนาะ 65 ครับพี่น้อง บ่าวเชียงคานเองก็มาแล่นว่าว มาเล่นว่าวคือเก่าครับ ค่ำมาแลงมา เห็นลมบ่ได้ครับ ต้องมาปล่อยว่าวครับพี่น้อง <laughs> มักว่าวเนาะ มักเล่นว่าว ฮอดฤดูเล่นว่าวครับ หน้านี้ครับ ค่ำมาแลงมาก็ต้องมาปล่อยว่าว ก่อนสิเข้าไปบ้านครับ ตอนนี้อยู่ทุ่งนาเนาะ ดีครับพี่น้อง แน่นอนเลย เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานหน่อยเด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มาเล่นว่าวเนาะมื้อนี้เนาะ บ่าวเชียงคานเองก็ขอขอบคุณ FC บ่าวเชียงคานเนาะ ที่ติดตามบ่าวเชียงคานตลอด ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญสุขคนเด้อ ร่ำรวยมีเงินมีทองใช้ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ ปี 56 ก็ขอให้ร่ำรวยกันสุขคน สุขภาพแข็งแรง ถืกเบอร์ ถืกเลขครับ ร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ กิจการการงานก็ให้ดีขึ้นครับ พี่น้องบ่าวเชียงคาน FC บ่าวเชียงคานก็ดี ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านครับ มื้อนี้ FC บ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งว่าวกับบ่าวเชียงคานเนาะ ปล่อยสองหลังเลยครับพี่น้อง ว่าววงเดือนกับว่าวจุฬาครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ บ่าวเชียงคานเองก็อวยพรให้พี่น้องหรือ FC บ่าวเชียงคานมีความสุขความเจริญทุกท่านเด้อครับ ในปี 65 ครับพี่น้อง มีความสุขความเจริญเนาะ ร่ำรวยมีเงินทองใช้ครับพี่น้อง วันนี้ FC บ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งว่าวในกันกับบ่าวเชียงคาน เบิ่งแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม เบิ่งว่าวในกันเนาะมื้อนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของเฮา กับบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง คืนดีครับพี่น้อง เสียงธนูก็ดังดีอีหลีครับพี่น้อง เสียงธนูก็ดังดีมื้อนี้ ลมแฮงครับ เสียงธนูได้ลั่นดี ลมแรง สายไปสายมาก็ดังดีธนู กลับมาฟังเสียงธนูในกันกับเบิ่งว่าวในกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ บ่าวเชียงคานเองก็บ่มีหยังเนาะ ขออวยพรให้พี่ให้น้องมีความสุขความเจริญทุกท่านเนาะ ปี 56 มีความสุขทุกท่าน บ่าวเชียงคานเองก็บ่มีหยัง มีแต่คำว่าสวัสดีทุกท่านเนาะ ขอสวัสดีครับผม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านเด้อครับ ปี 56 ครับผม สวัสดีครับ